ป้ายยังแดงเลยนะ อืม รถเก๋งนี่มาทางตรง
ใช่ เขาบอกว่าให้ทางเนี้ยยกไป ได้เลย
ไปที่โรงพัก
อ๋อใช่ เขาตัดหน้าครับครับผม ไม่ชะลอก็ออกมาปื๊ดเลย
เริ่มจุดนี้นะ
ฮะ
เริ่มจุดนี้นะ
นี่รอย
ใช่
อืมแสดงก็โผล่มาจากในซอยนั่นใช่ไหมพี่
เนี่ยผมมาแต่เขาบอกบ้านเขาอยู่ทางนี้
เฮียจะไปไหนไประยาวไหม
ไม่ใช่ครับผมจะไปกำแพง
อ๋อ
มาจาก อุทัย
อ๋อผมคุณสื่อมวลชนนะ
อ๋อ
ลองเล่า
เขาออกจากซอยเนี่ยครับ
อ๋อออกจากซอยมา
ครับ แล้วก็ไม่ได้เบรกเลยก็ พุ่งออกไปผมเห็นแล้วผมก็เลยเบี่ยงออกมา
อ๋อตัดหน้าเฮียใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแบบกระทันหันเลยใช่ไหมเฮีย
ไม่เบรกเลยครับขับออกมาไม่ได้ดูรถเลย ครับ
อ๋อ
ไป ใช่ปะ
มอไซค์อยู่นี่ ผมมาทางนี้
มอไซค์ต้องอยู่ข้างหน้ามอไซค์ต้องอยู่ข้างหน้า
รถตู้มานี่
อันนี้สามแยกสามแยก
รถตู้มานี่
มอไซค์ก็วิ่งข้ามมา
ไม่นี่คือมอไซค์อยู่นี่แยก
ไอ้นี่สามแยกอยู่นี่ต้องย้าย
เออเอาสามแยกก่อนอ่ะสามแยก
ย้าย
ผมอยู่นี่ผมเห็นรถออกมาผมเลยเบี่ยงนี่ไอ้นี่ก็เห็นรถมานี่ก็เบี่ยงเข้านี่
อืมต่างคนต่างกว่านะเฮียใช่ไหม
เพียงโชคดีว่ามอไซค์ โทษผมไม่ดีมันมอไซค์มา
ให้เราบวกพอดี
ตรงนี้ถ้ามันบวกตรงนี้ก่อนผมก็
อืม อืม
รถตู้ก็โดน
อ๋อ
รถตู้มาเฉียดมานี่ไอ้นี่ออกไปนี่เฮียขับมานี่
อ่า
ต่าง